रेशम फिरिरी रेशम फिरिरी उडेर जाउँ कि डाँडामा भन्दै रेशम फिरिरी रेशम फिरिरी रेशम फिरिरी उडेर जाउँ कि डाँडामा भन्दै रेशम फिरिरी।
สวัสดียามเช้าของจังหวัดชุมพรครับผม MrHotsiaAEC เที่ยวสะใจเมื่อเช้านี้นอนโรงแรม Sleep Tight TINGHT ฮะลืมถ่ายโรงแรมให้ดูสบายครับ แล้วก็เดินเล่นตลาดนี้ครับเมื่อคืนนี้กินข้าวเหนียวมะม่วงแล้ว ดูว่าตลาดนี้เป็นยังไงบ้างครับ ข้าวเหนียวมะม่วงกำลังดังฮะ ซื้อปะล่ะ
เอาไปแล้ว
เหรอ เอาซื้อทั้งชุดก็ได้เอาตังค์ไปดิอ่ะ
เอาถุงนึงนะ
ไม่ตังค์เหรอ เอาแบบหวานๆนะเมื่อวานนี้ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่
เอาชุดหนึ่งค่ะ
น่ากินมากครับ ผมไข่หงทอดนะครับ เอา
ละ10 บาท
อันนี้
ไส้ถั่วเหลืองมันม่วงค่ะ อันนี้ถั่วเหลืองพริกไทยค่ะ
เอา หนึ่งสอง อันนู้นเหมือนกันใช่ไหมครับเนี่ย
เหมือนกันค่ะ
อันนี้อย่างละสองลูกก็ได้ครับ แล้วก็เอา กล้วยแขกสัก
อันนี้สองลูกเหรอคะ
ครับผม
อันนี้
อ๋อเดี๋ยวไอ้ในนู้นเป็นอะไร
ข้าวเม่าค่ะ
อ๋อเอานี้อย่างละลูกแล้วเขามาอีกลูกหนึ่งโอเค ก็เดินคุยกันไปดีกว่าครับ เช้าๆแบบนี้นี่อาหารการกินของชาวชุมพร ปลาทูทอด นี่เป็นข้าวราดแกงนะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ เอาอะไรดีคะ
นี่ ขออนุญาตถ่ายหน่อยฮะ <laughs> ก็ไก่ทอดก็ยังมีอยู่ครับมี โอ้แกงปลาหมอฉู่ฉี่ น่ากินมากเลยครับ นี่มาปลานิล ก็ครั้งแรกที่เดินตลาดเช้าชุมพรนะ ก็จริงๆที่โรงแรมเขามี อยู่นะมีอาหารเช้าอยู่เป็นกาแฟเป็นไข่ลวกเนี่ย แต่ว่าผมก็ อยากมาดูว่า ชาวชุมพรเขากินอะไรกันยังไงบ้างนะตลาดเช้า กุ้งแห้ง แล้วก็สตอ ดูโซนปลา ปลาน่าจะอยู่ทางซ้ายมือโอ้ตลาดใหญ่มากเลยครับ ตลาดสดใหญ่จริงอะ สะอาด ไม่มีน้ำเฉอะแฉะ ผมต้องข้ามฟากไปดู ทางปลาแล้วครับ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรมาก กะปิปากหาด101ดังนะกะปิ ปลาอยู่ทางซ้ายเห็นครับปลา เดินไปทางปลากันนะฮะ ดูว่า คือของที่เนี่ย ต้องบอกกันว่าผม ไปเกาะเต่าเกาะนางยวนเขาก็บอกว่า อาหารทะเลเนี่ยเขาก็ซื้อไปจากทางชุมพรนะเพราะนั้นเนี่ย ผมว่าที่เนี่ย อาหารทะเลน่าจะเยอะแยะมาก ก็เลยตั้งใจว่าจะต้องดูได้ว่าปลาที่ชุมพรขนาดไหน แล้วก็พรุ่งนี้ จะ เดินทางไปหัวหินเนาะที่พักเขามี เป็น ทำอาหารทะเลได้ก็อยากจะซื้อพวก ปูม้าพวกอะไรไปต้ม เป็นนึ่งเนี่ย ถึงแล้วครับโซนนะปลาครับ ติดตามชมMrHotsiaAEC เที่ยวใจครับอยู่ที่ตลาด เช้าชุมพรนะ
แน่นอนค่ะ
เริ่มต้นดูปูกันครับนี่ปูนะนี่ เนี่ยพวกนี้เราซื้อปูนี่ไปต้มกินก็ได้เนี่ย ฮะหรือไปดูแถวปากน้ำไปดูแถวที่เราคลองตมใหญ่กันผ่านอะไรไปนะ ปลาอยู่ข้างหลังก็ดี เดี๋ยวเราอ้อมไปทางปลาครับ เกือบถึงปลาแล้วฮะ ผมต้องลัดนี่ออกทางขวา นี่แล้วกันนะ เอ๊ะไปไหนได้ อ๋อนี่ครับปลา นี่ครับยินดีต้อนรับสู่โซนปลา ตลาดชุมพรโอ้โห สะอาดครับไม่เลอะเทอะนี่ปลากระพงใช่เลยนะ โอ้ยกระพงตัวใหญ่มากเลย พงตัวใหญ่นะเลยนะ
ปลาอะไรคะปลากระพง
ปลากระพง นั่นนี่อ่ะ เราจะซื้ออะไรไปให้โฮมสเตย์ทำไหมวันนี้ผมพักที่ท้องตมใหญ่โฮมสเตย์นะ
เขามีแล้ว
เหรอ เราจะอาจจะได้ไปตกปลาตกกุ้งด้วย โอ้กุ้งตัวใหญ่มากเลยนะดิแต่เขาไม่มีราคาบอกนะ นี่อะไรกุ้งเสือ
ไม่รู้
ปลากระพงใหญ่ตัวใหญ่จริงอะ เอ๊ะทำไมผมดำน้ำดูกำลังไม่เจอปลากระพงเลยแปลก ผมพยายามหาอยู่แต่ว่ามีปลาเก๋าเยอะมาก แต่ปลาเก๋าไม่มีขายนะที่นี่นะ ตลาดปลาที่นี่ก็ไม่เยอะเท่าที่ผมอื่นที่ผมเดินนะ
ไม่มันแค่มาไปได้ไม่ใช่ว่าบอย
หรือยังไม่ถูกที่ถูกทาง ปลาทูปลาโอ ปลานิล เอ๊ะไม่ค่อยเห็นมีเฮ้ยผมเดินตลาดที่ไหนนะที่ผมไปเจอ ปลาเอ้ยต้นครับผม เนี่ยนี่ปลากระพงใหญ่นะ นี่ไงที่เขาแล่นะครับโอ้โหตัวใหญ่มากเลยนี่ ปลาไม่รู้นะปลาโฉมงามปลาอะไรป่ะ ที่ก็ตกกันนะตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่นี่เขาแล่เนี่ยปลาสากก็มีเนี่ยแล้วนี่ปลาใหญ่เยอะเลย เนี่ย แล่ปลานะ ตัวใหญ่ อ้าวเห็นโซนปลาแล้วครับที่แท้จริง โซนปลาที่แท้จริงฮะ ท่านกำลังติดตามชม MrHotsia ครับช่อง YouTube MrHotsiaAEC เดินตลาดเช้าชุมพร กุ้ง230 บาท กุ้งแบบนี้โล200ปลาหมึกโอ้ปลาหมึกสดนะถ้าสดนี่ดำๆเลยนะ นี่ปลานี่ครับ ที่ไปแลกกันนะ60เองเหรอ ปลาโล60เองไม่แพง ฮะ
น่ากินนะโลละ100โลละ60
เออน่ากิน โลละ60เองอะดิ
ปลาจระเม็ดเหรอ
เป็นเม็ดน้ำเค็มมั้ง โล180ไม่แพงเลย ไม่รู้แพงหรือเปล่านะแต่ว่าดูแล้วมันน่ากินนะ นี่อะไร นี่ปลาอะไร เนี่ยเขาอยากกินปลาใหญ่ๆเนี่ยทำอะไรกินซาซิมิได้ไหม
กี่วาง
<laughs> โอ้โหใหญ่มากเลย หอยแมงภู่เอ้ยหอยนางรมมีไหมซื้อให้ไปการกินหน่อย <laughs> มันปูม้า นี่ปลาอย่างนี้ใหญ่
ไข่มันปูม้าค่ะคุณพี่ มันปูม้า40 บาทจ้า
นี่เขาแคะออกมาฮะ
ปลามะยงปลากระบอกจ้าปลา
นี่ปลากระบอกตัวเบ้อเร่อเลยครับที่เราดำน้ำเจอฮะ
ปลาสุจีนปลาช่อนนะรามค่ะเอาอะไรดีคะ จ้า
ตัวปลาเยอะเลยครับ ก็ถึงแม้จะเป็นโซนเล็กๆแต่ว่าโอเคเลยฮะโอ้ปลาหมึกตัวใหญ่มากเลย หมึกใหญ่อย่างนี้ครับดูครับหมึกเขาเนี่ยหมึกศอกเหรอโหใหญ่มาก หมึกตัวใหญ่มากเลยครับ
ไม่มีที่ทำกินนะ
เอ๊ะพรุ่งนี้เราซื้ออะไรไปกินดีเลยดิ เนี่ยกุ้งธรรมชาติเนี่ยกุ้งธรรมชาติ
ขาวค่ะพี่
โลละ220เอง
จ้า220 200จ้ะแช่น้ำปลา
โอ้ครับแช่น้ำปลากุ้งอย่างนี้นะฮะ
จ้าสดๆเลย
ในตลาดชุมพรนี่ไม่แพง ครับผม อันนี้ปลากายเหรอเนี่ยไม่ใช่ ปลาอะไรครับเนี่ย
อันนี้ปลาโฉมค่ะ
ปลาโฉมงาม
ปลาโฉมงามค่ะ
อ๋ออันนี้ครับ
อันนี้สีเขียดค่ะ
อ๋อสีเสียดมีใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
ค่ะมีใหญ่
อ๋อสีเสียดใหญ่นะครับนี่ที่ไปทำปลาเค็มนะฮะ
ค่ะทำปลาเค็มทอดได้
อ๋อสายเสียดเนี่ยที่ว่าไปทำอร่อยฮะ
กี่วันเราจะถึงบ้าน
จะซื้อไปสักตัวหนึ่ง ซื้อพวกนี้ใส่กล่องโฟมขึ้นหลังคาไปเลยจบเลย เอาไหมพวกนี้แวะ เราซื้อกล่องโฟมข้างหน้าเอาไปกินอย่างเงี้ยตัวใหญ่
โลนึงค่ะ
ๆนี่ครับอันนี้ปลาเก๋าฮะ ปลาเก๋า
พรุ่งนี้
พวกนี้เราซื้อกล่องโฟมแล้วก็ เอาขึ้นหลังรถไปเลย เชียงรายนี่ปลาเก๋า ปลาเก๋าที่เราดำน้ำเจอทุกอย่างนะนี่ปลาอะไรครับเนี่ย
ก็ซื้อปลาโอที่สดๆมาใส่ก็ได้
สดๆพวกนี้แวะซื้อ อ๋อนี่ไงปลาที่ตกเมื่อวานนี้ อารมณ์ไม่ดีใช่ไหม เวลาถ่ายต้องดูด้วยว่า คนขายอารมณ์ดีป่ะคนขายอารมณ์ไม่ดีก็คงจะต้องรีบออกมานะ โอเคครับ MrHotsiaAEC ครับก็คงจะ จบคลิปเดินตลาดเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวไปหาอะไรกินกันดีกว่านะ
พรุ่งนี้ที่เขาทำให้ก็
พวกนี้มาซื้อ ร้าน ซื้อแล้วก็กลับไปกินที่เชียงรายนะ ปรับพวอนนะครับ โอเคครับขอบคุณMrHotsiaAECนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ